เด็กหญิงการดานา,าสามมัชชีมิตรค่ะชื่อเล่นชื่อน้องยุพิคค่ะอยู่บ้าสองพักหนึ่งค่ะวันนี้น้องยุพิคจะมาถ่ายคลิปวิชาดนตรีค่ะ occupation occupation มัสซีนาบอลมัสซีนาบอล what do you do what do you do เอมเอ,เอม m a teacher m a teacher Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school. What can you do? What can you do? I can teach boy. I can teach girl. สมตำพาพญาสมตำพาพญาสมตำพาพญาสมตำสมตำพาพญาสมตำพาพญาสมตำพาพญาสมตำ ดอกอะลิเทนฟิสอสดอบอะลิเทนชูกาลิเทนปลาร้าลิเทนปลาร้าพูดอินสมตำ